มีแววแล้วมีแววแล้วภาพนี้มีแววแล้ว แววมาแต่ไกลเลย
Swrod art online インテグラルファクター。
ลิงซาโตฮัลโหลสวัสดีครับ
リンクスタート。
วันนี้มาพบกับ Swrod Art Online Integrate Factor เอาละวันนี้เราจะมาทำคลิปสุดท้ายของปีนี้ ด้วยกิจกรรม ไหนวะ กิจกรรมอะไรเนี่ย New Year Wish ของขวัญปีใหม่ คือกิจกรรมนี้มันง่ายมากครับ มันต้องเก็บไว้เนี้ย ไว้แลกวันที่1มกราแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแลกอะไรได้ ลงได้วันละ10รอบ คือรอบหนึ่งก็ประมาณสัก10-20วิจบอะถ้าเรา รู้ว่ามันเป็นหมาตัวไหนอะ ดูนะ มันจะมีหมาอยู่หลายตัวครับ แต่ตัวอื่นไม่ต้องสนใจครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ วิ่งไป วิ่งไป หาก่อน หาหมาตัวเป้าหมายก่อน ไหนวะ ไหนวะ นั่นน่ะ เจอแล้ว หมาที่มีกลิ่นตัวครับ นี่ หน้าตาแบบนี้ครับ มีควันควันกลิ่นตัวออก เอ้ย ยิงดิ ยิงหมาตัวนี้ ตึ้ม จบ เนี่ย รอบหนึ่งจบ แค่นี้แหละ <laughs> ได้ประมาณ 3-4 อันอะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แลกอะไรได้มั่ง ก็มีเท่านี้แหละครับ กิจกรรมนี้แหละ คือตอนนี้มันยังไม่เปิดครับ เปิดวันที่1วันหนึ่งลงได้10รอบ
おめでとう。
แล้วก็เราจะมาแลกที่ตัวที่เขียนว่า Trader
いらっしゃいませ。
Trader Trader ตอนนี้ยังไม่น่าจะเปิดอ่ะ มันก็เลยยังไม่มีให้เลือก เพราะฉะนั้นต้องรอวันที่1มกราครับ แต่ระหว่างนั้นเรามาเปิด skill กันดีกว่า skill วันนี้ส่งท้ายปีมันต้องไม่เกลือแล้วแหละ มันต้องได้แล้วแหละ จริงๆนะ เออใช่กิจกรรมมันจะมีให้เปิดฟรี1ชิ้น เปิดของฟรีก่อน ทดสอบ ทดสอบ งอของฟรีมาจากเกลือไหม โอ้โห ซ้อม ซ้อม วันนี้แค่ซ้อม <laughs> อย่าไปสนใจครับของฟรี เปิดไป อย่าไปสน อันนี้ 100แต่มันเปิดได้อันเดียว ไม่เอาครับ นี่ผมอยากได้ skill burst skill นี่เลย ล่อไป 1,500 จัดไป ได้ burst skill สักอันเถอะนะ ใช้ของฟรีมานานแล้ว มาเว้ย มีดมาแต่ไกลเลยเว้ย จัดมา ทองมา โอ้ ซ้อม ซ้อม อันเดิมจำได้มีดแม่งมีไม่กี่ skill หรอก อันนี้ดาบ อันนี้ดาบ ทอง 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 โอ้โห ฟ้าเลย ฟ้าเลย ไปเลย เน็กเลยครับ ดาบเดี๋ยวเว้ย มา ทอง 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 อะไรวะ ขอ burst skill อีกสักอันเถอะ จำชื่อ skill ได้ ขวาน ขวานไม่เอานะ ไม่ยาทองนะ ขวานนะ ได้โปรด เฮ้ย เราไม่เล่นขวานนะ มันหนัก ไม่ชอบ โอ้ โอ้ อันนี้แม่งไม่มีอะไรเลย อันนี้ skill ติดตัว สีฟ้าอีกต่างหาก มีแววแล้ว มีแววแล้ว part นี้มีแววแล้ว แววมาแต่ไกลเลย ลางไม่ดีแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไง ขอ burst skill สักอันได้ไหม โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ข้างบนมันคืออะไร มาเพิ่ม โล่คงไม่มี burst skill หรอกมั้ง สีฟ้าอีกต่างหาก เน็กไป งานเข้าแล้ว โอ้ ให้ตายเถอะโรบิน ใจคอ นี่เปิดไม่ได้หลายรอบแล้ว เปิดมา3รอบแล้ว burst skill โอ้โห เกลือแน่นอนนะ part นี้ ไม่ต้องห่วงแล้ว ดูทรงแล้ว ลางไม่ดีสุดๆ ได้แต่หาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขวานมา มันจบสิ้นแล้ว ส่งท้ายปีเก่า สงสัยต้องไปเปิดปีใหม่ โอ้โห เกลือล้วนๆ มีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> มีอะไรที่ใช้ได้บ้างเนี่ย ให้ตายเถอะ ขยะล้วนๆ เมื่อกี้ไปเปิดอันใหม่ก็ได้วะ 100เดียวเอง เปิดไป 100เดียวมันได้อันเดียวเลย มา เปิด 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 ให้ตายเถอะอะไรวะ burst skill อ่ะ อยากได้ burst skill เข้าใจไหม เอาดาบมาทำไม แม่งโคตรเกลือ ดาบยังเป็นสีฟ้าอีก ค่อย มาทำไม นะ เปิดอีก250 เปิดไป ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้ สายเก็บเพชรตั้งนาน เล่เปรีย ตึง โอ้โห นิ่งเลย โอ้โห กะโหลกกะลาสุดๆ อะไรเนี่ย อะไรกัน โอ้โห ดวงวันนี้มันจะอะไรขนาดนั้น เกลือล้วนครับไม่ต้องดูเลยไม่มีอะไรใช้ได้สักอันเดียว คนดวงดี2018 2019ดิ ไม่ต้องดูแล้วแม่งซ้ำทุกอันอะ เน็กเน็กเน็กไปเลยซ้ำแม่งทุกอันอะอย่าไปสนใจ เราไปเล่นกับอาซึนะสักหน่อยดิ นี่เวล63แล้ว จิ้มหนึ่งทีจิ้ม
ジロジロ見ないでって言ってるでしょ。
เสียงตอนแหลมากเนาะ ไป ทำไมเสียงอาซึนะไม่เหมือนในการ์ตูนวะ
私に用事って何かな？
แต่เสียงนี้แม่งดีกว่า นี่แนะนำให้ฝึก Plastic Skill
頼んだわよ。
ให้อาซึนะบ่อยๆ
やあ、
จริงเนี่ยถ้ามีเสียงเก้งเงี้ย
ありがとう。
แปลว่าเราต้องได้อะไรสักอย่าง นี่ไงเลเวล5แล้ว rapier training ถ้าไม่มีเสียงกิ้งไงแปลว่าเราไม่ได้ skill อะไรเลย แปลว่าฝึกฟรี นี่อ่ะดูได้พีตั้ง10,000อะ ถ้ามีเสียงดังกิ้งนะ
私に用事って何かな？
ถ้าไม่มีก็เอา defeat บอสไปกำจัดบอสตัวหนึ่ง
わかったわ。
แล้วก็ได้ของบอสมา
とやあ、
หยอโย เสียงอะไรก็ไม่รู้
やったね。
ตีบอสชั้น7มั้งเนี่ย ได้ EXP อย่างเดียว เงียบเลยครับบอสนี่ไม่ค่อยได้อะไร โอ้ได้พี10,000เว้ย ได้ถุงบอสเอาไว้คราฟเสื้อ
私に用事って何かな？
เนี่ยถ้ามี party skill ก็ใช้ party skill ไป
頼んだわよ。
ฝึก skill ติดตัวไป เนี่ยเงียบเอ้ยมีเสียงยาววะ
やあ、ありがとう。
เฮ้ยได้2ทีติดเลยเหรอวะ เยสเอ้ยได้ skill ใหม่เว้ยเยสอ๋อ ปกติมันก็ไม่ค่อยติดนะนี่ได้2ทีติดเลย นี่ อย่างน้อยเราก็มีดวงวะ ฝึก particle skill บ่อยๆเนี่ย จะมี skill ให้ใช้ เราก็ไม่ได้เป็นคนใช้หรอกให้อาซึนะใช้
泳ぐために水着にしたの。
โอเคครับก็
誰かのためじゃないんだから。
สุขสันต์วันปีใหม่ไว้เจอกัน see you.
ジロジロ見ないでって言ってるでしょ。